สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการฟังหมอก่อนผมหมอไม้นะครับ Sleep Test เป็นการตรวจการนอนหลับนะครับก็คือเป็นการตรวจเพื่อดูว่าตอนเรานอนหลับเนี่ยมีคุณภาพในการนอนเป็นแบบไหนบ้างนะครับข้อมูลที่จะรู้เนี่ยหลักๆเราจะรู้ประมาณสองเรื่องเนาะคือเรื่องของว่าเรามีการหายใจที่ปกติระหว่างการหลับไหมนะครับไม่ว่าจะเป็นการหยุดหายใจเกิดขึ้นหรือเปล่าออกซิเจนในเลือดเนี่ยมันปกติหรือเปล่านะครับอื่นๆก็จะรู้ในเรื่องของระยะของการนอนหลับคนเราก็จะมีลำดับชั้นของการนอนหลับว่าหลับตื้นลึกฝันเป็นยังไงเราก็จะรู้อัตราส่วนของเปอร์เซ็นต์ของระยะการนอนหลับที่เหมาะสมนะครับอื่นๆที่อาจจะพอรู้ได้ในเรื่องของการกัดฟันเนาะขากระตุกหรืออื่นๆที่เกิดขึ้นในระหว่างหลับเกิดขึ้นได้ครับ คนที่ควรตรวจ Sleep Test นะครับได้แก่คนที่มีอาการนอนกรนบ่อยๆนะกรนดังทุกวันนะหรือกลางวันเนี่ยมีความง่วงเยอะในระหว่างวันอ่อนเพลียง่ายถึงแม้จะนอนเพียงพอแล้วก็ตามนะครับอื่นๆก็คือมีอาการผิดปกติในระหว่างการหลับนะเช่นนอนละเมอผิดปกตินะรู้สึกมีสะดุ้งเฮือกในระหว่างการหลับบ่อยๆนะครับขากระตุกผิดปกตินอนกัดฟันต่างๆเหล่านี้นะครับควรตรวจการนอนหลับนะครับ อ่าไม่น่ากลัวเลยนะครับการตรวจ Sleep Test นะปัจจุบันการตรวจมีหลากหลายหลายแบบนะครับอุปกรณ์ที่ติดเนี่ยก็มีจำนวนที่ หลากหลายนะครับถ้าเคยเห็นทำที่โรงพยาบาลอุปกรณ์จะติดค่อนข้างมากนะครับมีอุปกรณ์ติดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศีรษะดูคลื่นสมองดูระยะการนอนหลับดูการหายใจในระหว่างการหลับนะดูการเคลื่อนไหวของทรวงอกนะครับหน้าท้องระหว่างการหลับหรือว่าติดดูการขยับของแขนขาดูการกัดฟันต่างๆนะครับแต่ปัจจุบันการตรวจเนี่ยก็มีอุปกรณ์ที่เล็กลงย่อขนาดลงมาเป็นการตรวจที่ดูเฉพาะเรื่องของอาการกรนและหยุดหายใจก็จะมีอุปกรณ์ที่เล็กลงแล้วก็รู้สึกว่าใส่สบายมากขึ้น ภาวะนี้เป็นภาวะที่เกิดได้เมื่อคนเราเนี่ยนอนกรนนะฮะใครมีใครที่บ้านที่นอนกรนเนี่ยให้สังเกตดูนะว่าเขามีอาการกรนรุนแรงไหมนะครับภาวะที่เกิดขึ้นได้หลายจากหลายสาเหตุนะครับหลักๆแล้วมันเกิดจากการตีบแคบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจมูกหรือว่าในช่องคอหอยในระหว่างการหลับนะคนที่มีความเสี่ยงเช่นคนที่อ้วนน้ำหนักเยอะนะครับคนที่มีปัญหาภูมิแพ้จมูกตันหายใจกลางคืนเนี่ยมีความลำบากนะครับในช่องคอหอยไม่ว่าจะเป็นต่อมทอนซิลโตนะครับโครงสร้างลิ้นไก่ที่มีการหย่อนยานในระหว่างหลับนะพวกนี้เนี่ยทำให้เกิดการตีบแคบในระหว่างหลับได้ค่อนข้างง่ายและเกิดการหยุดหายใจได้นะครับ ภาวะนี้ส่งผลต่อร่างกายในทุกระดับเลยไม่ว่าระยะสั้นระยะยาวนะฮะระยะสั้นในการหยุดหายใจขณะหลับจะทำให้มีการหลับลึกนะครับพวกนี้ทำให้หลับลึกได้ค่อนข้างน้อยก็ทำให้มีอาการง่วงในระหว่างวันได้ค่อนข้างมากนะหงุดหงิดอารมณ์แปรปรวนนะเกิดอุบัติเหตุขณะขับรถได้ค่อนข้างบ่อยนะครับในระยะยาวเนี่ยมีผลต่อโรคหัวใจหลอดเลือดได้ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเพิ่มโอกาสเสี่ยงในการเป็นความดันโลหิตสูงนะครับเส้นเลือดหัวใจตีบเส้นเลือดสมองตีบเป็นสโตรกง่ายมากขึ้นสุดท้ายคือสมรรถภาพทางเพศที่หย่อนยานเร็วมากขึ้นสมองก็เสื่อมไวด้วยครับ
วิธีการดูแลตัวเองให้นอนหลับแบบมีคุณภาพค่ะอาจารย์
โอเค อันดับแรกนะ เราต้องรู้จักคำว่า sleep hygiene ก่อน หรือสุขอนามัยการนอนหลับของคนเรานะ มันขึ้นอยู่กับนาฬิกาชีวิตนะ ถ้าเราอยากนอนดี อันดับแรกเลยข้อหนึ่งคือนอนเป็นเวลานะครับ เข้านอนตื่นนอนเป็นเวลาทุกวันนะ อย่าเปลี่ยนเวลาตอนที่วันหยุดนะ วันนักขัตฤกษ์ที่เรานอนช้านะครับ อย่างที่สองเลย ชากาแฟคาเฟอีนน้ำอัดลมต่างๆ หลีกเลี่ยงหลังช่วงเที่ยงนะครับ จะทำให้เรานอนดีมากขึ้น ออกกำลังกาย อย่าออกกำลังกายช่วงเย็นๆหรือช่วงค่ำๆ ถ้าเป็นช่วงเย็นเนี่ยขอให้ไม่เกินประมาณทุ่มสองทุ่มกำลังดีนะครับ ข้อสุดท้ายเลยนะครับ คือพยายามอย่าจับมือถือหรือเล่นโซเชียลบ่อยๆ ช่วงนอนหลับประมาณสองชั่วโมงนะ คุณจะนอนดีขึ้นนะครับ